คนเกิดปีเถาะค่ะ คนเกิดปีเถาะเนี่ยปี สองห้าหกเก้า ปลายให้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับความชง อ่ะ
ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งแต่ก็
สี่สิบห้า
เฉียดอยู่นะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับเซน
ให้คนปีเถาะระวังเรื่องของสุขภาพเป็นหลักค่ะ สุขภาพในที่นี้เนี่ยคือในเรื่องของหัวใจ
ครับ
นะคะ แล้วก็ตับอ่อน กลุ่มเนี้ยน่ากลัวสุด แล้วก็ใครที่คิดจะผ่าตัด หรือกลัวหลีกเลี่ยงอยู่นาน มีสิทธิ์จะได้ผ่านะคะ แต่ว่าให้เช็คนะว่าคุณหมอเป็นยังไงเช็คหลายๆที่อย่า อย่าที่เดียวปุ๊บแล้วก็ผ่าเลยไม่เอา นะคะ อาจจะต้อง สองถึงสาม ทีไหว้พระพรหม เป็นหลักนะคะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะ
ตามรอยนาคราชได้ร่วมกับหมอปลายในพิธีจุดเทียนเสริมมงคลข้ามปีครับซึ่งนอกจากจะได้บารมีของท่านยมมาดูแลคุ้มครองแล้วนะครับยังจะได้รับแผ่นทองยันมหาเทวนาคาที่ช่วยเสริมมงคลในทุกๆด้านครับทั้งพุทธคุณและเทวคุณเป็นยันของพญาภุชงค์นาคราชเสริมมงคลสะท้อนกับพลังงานไม่ดีดึงดูดทรัพย์นะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวไปตลอดทั้งปีเลยครับสำหรับผู้สนใจจุดเทียนเสริมมงคลข้ามปีกับตามรอยนาคราชและหมอปลายนะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของตามรอยนาคราชครับ